สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมปอนครับ
โอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับช่อง IPOND TV นะครับผม นี่ก็จะเป็น Reaction กับฝั่ง T-pop
ครับผม
แน่
กับศิลปิน Girl Group ซึ่งเราเคยทำ
อือฮึ
Reaction ไปแล้วก่อนหน้านี้ซึ่งเพลงนั้นคือปังปัว
ครับ อืม
สุดๆ กับเพลงอะไรนะ อูลาลาอูลาลาเฮ้เต้นได้เฉย
อูลาลาอูลาลาเฮ อู
<laughs> พอดูบ่อยแล้วน้อง
ใช่
ใช่ใช่
ก็คือออก T-pop เสร็จด้วย
อือฮึ
ใช่
ซึ่งก็แบบชอบมาก
อืม
stage เลิศมาก
เสร็จเลิศน้องเต้นกันแข็งแรงร้องกันดีมากๆ
แข็งแรงอืม
กับศิลปินที่มีชื่อว่า 4EVE นั่นเอง
4EVE
ซึ่งเพลงแรกที่เราฟังไปอูลาลานั้นก็เป็นเพลงซิงเกิล
ซิงเกิลแรก
แรกของเขา
อ่าฮะ
ครับผม
แต่นี่เขาว่า comeback กลับมาแล้ว ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอัลบั้มใหม่เลยใช่ปะอัลบั้มเต็ม
เป็น The First Album ครับ
First album
เป็นอัลบั้ม
ผม จะมีทั้งหมด 6 เพลงบวก 1 เป็น bonus track ครับ
แล้ว track ด้วยเนาะ
อืม
แล้วก็เพลงที่เขาเพิ่งจะปล่อยตัว Official MV มาเมื่อวันนี้ช่วงน่าจะ
อืม 10 โมงเช้าครับผม
10โมงเช้านะครับผมกับเพลงที่มีชื่อว่า Like a Bling
Like a Bling
ซึ่งอันนี้สิ่งสำคัญคือ
อืม
Produced by PA
เอ BOTCASH
BOTCASH
บอดแคสโอ้
ซึ่งคนนี้นี่คือเก่งมาก
เก่งจริง
ขึ้นชื่อในการเรื่อง mix เพลง
เราค่อนข้างแบบ respect เขามากเลยนะคือเขาแบบ
อ่า อืม
mix เก่งมาก
ใช่
เพลงเนี่ยไงที่ติดหู
อืม
ของพี่พิมรี่พายอ่ะ
อ่า
ใช่ไหมอย่านะคะเขาเป็น
อย่านะคะใช
อย่านะคะ
คนทำดนตรีให้
่ อืม
ซึ่งดนตรีแบบดีมาก
ใช่
อืม
แล้วเพลงนี้เราก็แบบค่อนข้างแบบว่ามั่นใจมากว่ามันต้องออกมาดีแน่ๆเลยนะครับผมฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่ากับเพลงที่มีชื่อว่า
อ่า ครับผม
Like a Bling จาก 7 สาว
Like a Bling ครับผม
4EVE นะครับ
อืมอืมอืม
โอ้แฮนนาสวย
โอ้โหหน้ามา
โอ้
ตอม
เขียว
ตอม
โอ้ยโจลิน
<laughs> เลิศว่ะ
เธอเดินลงมาจากแลมโบ
น้องพันช์
น้องพัน
ชอบมาจากแคล
แล้วอาอาย
ส่งของมาเอาใจเราเธอก็คิดว่าดู cool
อืม
กำลังฟังดนตรีอยู่
โอ้แรปโฟมากเลย
โอ
โอ
้
แล้วก็
ฝ้ายเอ้ย
้
สุดยอด วู้
เนี่ยจริตแรปเปอร์ต้องอย่างนี้เลิศ
เอ ออาอายสวย
อายสวย โอ้น้องสวยมาก
I'm not your toy
โอ้สวยสวยมาก ชอบหน้ามาเขียวมากเลยอะ
แฮนนา
อันน่า
ของตอม
อุ้ยเสียงหวานจัง
เสียงหวานเสียงใสฮะน่า อย่ามาจับ
แอนน่า
ฉันไม่ง่ายจ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเธอแอบซ่อนอะไร อ๋อเขาคือแก๊งเดียวกันเว้ย
ใช่เดียวกัน นี่น้องไม้ใช่ไหม
น้องไมค์
โอ้สวย
สวย
ไป หุย
อ๋อโซวิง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 
โจลินเท่มากเลย ตาออมโอ้โห
โอ้โหชุด
ชุด เอาไปเลยลูก
บลิงบลิงบลิง
มีท่าเด้อ
เดี๋ยวไปตามบลิงบลิงบลิง
อ่ะหลอนหู
อ่ะยัง
เออจริง
ย้ำขนาดเนี้ยหลอนแล้วจริง
บลิงบลิงบลิง
บลิง
ๆแล้ว
เออ ว้า
เลิศ
เลิศ
อุ้ย
อันนี้เมื่อกี้เอแบกปะเหมือนเอแบก
อ่ะใช่ใช่
ใช่
โอ้
โอ้ยค่ะบูกาดิ
เออ เออ
บูดาบี
สวย
เฮ้ยสวยมาก
มาปล้นอย่างเงี้ยเหรอ
น่าจะปล้นรักหรือเปล่า
เหมือนแบบเป็นสายลับอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออสายลับ
ถ้าหน้าสวยจัง
น้องน่ารัก ภารกิจลับ
อ่ะขโมยตังค์ละ ไปน้องฝ้าย
โอ้น้องฝ้ายก็แบบเท่มากเลยนะ
โอ้ถ้าเต้น
ท่าเยอะเหมือนเดิม
ท่าเยอะเหมือนเดิม โอเพ้
โอ
ฉันชอบน้ำไม้เขียวของตาออมมาก
มันเท่มากเลยอะแล้วแบบถุงน่อง
เออ
เออ
เออน่ะ
เอ้ย
อุ๊ยทรงนี้สวย
สวย
โอ้โห เออ
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โห
เอลดีมาก
เอวดีมาก
เออ
อ่าบลิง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  Your love bling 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 bling
จะเต้นได้แล้วเนี่ย
เอ้ย
เออ
จบแล้วเหรอ
โอ้ย
โอ้โหกำลังเพลินเลย
โอ้แต่จบเป็นรูปอันนี้นะสัญลักษณ์วงเหมือนเดิม
เออ เท่เท่
เมื่อกี้คือจะบอกว่า ฉันยังไม่ได้ดูเนื้อเรื่องเลยเมื่อกี้ฉันมัวแต่ดูแบบน้องๆ ฉันตื่นตาตื่นใจมาก
ใช่มัวแต่ดู
เออ ฉันมัวแต่จำท่าเต้นอยู่
กำลังจำท่าอยู่
เออ
แต่ว่าเต้นตามง่ายนะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคำว่า bring bring
bling bling bling
wing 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 อะไรเนี่ยคือหลอนเข้าหูไปแล้วตอนเนี้ยคือเหมือนเขาพยายามย้ำท่อนนี้ไง
วิ่ง ใช่
มันก็เลยแบบติดหู
ใช่
ว่าดนตรีดีมาก
เนาะ
ดนตรีแบบ
เออ
มัน
อ่ะมันอาจจะไม่ได้มันเหมือนเพลงแรก
ไม่ได้เหมือนเพลงแรก
แต่ว่าเขาเรียกไงอ่ะมันเป็นอีกสไตล์หนึ่ง
ใช่
สดใสด้วย
ที่มันดูแบบว่าเออ flow ด้วยในการแรป
เออ
อะไรอย่างนี้
แต่สิ่งที่ต้องพูดคือท่อนแรป
เออ
มันมีสไตล์ที่แบบแรปเปอร์
ใช่
จริงๆ
จริตอ่ะชอบจริต
การทิ้งเสียงเนาะทิ้งคำะไร
แล้วคือแบบว่าเขาเรียกว่านะแรปแบบแข็งแรงอ่ะ
ใช่
เออที่แบบดูแบบว่าไม่แบบกึ่ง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 อะไรคือแบบใส่มาก็เต็มเลยอะไรเงี้ย
ใช่แล้วแรปดีดีทุกคนที่แบบออกมาแรปอะแบบดี
จริง
จะมีใครนะ มีตาออม มีโจลิน
มีฝ้ายปะ
ฝ้ายที่หลักๆอะนะที่จะเห็นเอออะไรอย่างเงี้ยคือแบบโอ้แรปดีแล้วแบบร้องก็ดี
พัน เออ จริง ท่อนร้องก็ดีฮันน่าอาไอ
ดี ที่เป็น main ร้อง
มาย
อะไรอย่างเงี้ยคือร้องดีกันอยู่แล้ว
เต้นก็เลิศ
เต้นเลิศ
จริง
ถ้าเต้นอ่ะ ก็ท่าเยอะเหมือนเดิม
ถ้าเยอะเหมือนเดิม
ท่าเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
แต่ท่อนฮุกอะ เต้นง่ายเต้นตาม
เออ
ใช่
ง่าย
ใช่
สังเกตเรานั่งดูเราก็
ริ
บิง
แบบพอ
งริงริง
บิง
ทาง
แล้ว
ริง
นี้อย่างนี้
ก็มีอย่างนี้
เออ
เราพอจับทางได้เป็นยังไงอะไรเงี้ยซึ่งคิดว่าน่าจะเอาไปเต้น
แล้วก็อ่าฮะ
TikTok ได้อยู่นะ
มีอยู่แล้ว
มี
มีอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
แน่นอน challenge มาแน่นอนเออ
ดีคือแบบเราเพลงมันแบบติดหูด้วยอะไรอย่าง
ใช่
เออ
เงี้ยแล้วทุกคนคือสวยขึ้นมาก
สวยมาก ใดๆปึ๊บหน้ามาตาออมสีเขียว
สีเขียว
ใช่ชอบ I love
กับถุงน่อง โอ้โหชุดนั้นคือแบบไปมาก
<laughs>
แล้วฉันแบบชอบหาน้องฮันน่าท่าเด้งเอว
อืม อ๋อทางนี้บิ
เออ
ปักปักปัก
งตึงตึงตึงเออ
โอ้โห สุดเวียง
เด้งแรงมาก
เด้งแรงมากแล้วแบบถ้าแบบ
อืม
pattern การเดินแพทที่เราเห็นแค่นิดๆหน่อยๆนะแต่เรารู้สึกว่าเออเดินแพทสวยเดิน
อืม เราถึงบอก
ใช่
แพทสวย
ไงว่าเรื่องเต้นอ่ะคือไม่ห่วง4EVE เลยยังไงก็เต้น
ใช่
ใช่
แข็งแรงแบบ
performance สวย
ปัวอยู่แล้วเออ
ใช่ลายเก็บลายมาด
อืม
ีเต้นแข็งแรงไม่มีใครที่ดูด้อยทุกคนดูแบบ
อ่า ดูเด่นเท่าๆกัน
ใช่ใช่
ดูเด่นแบบว่าทำมันเลยทำให้ทีมแบบว่าออกมาแบบ
เออ อืม
performance โดยรวมคือมันดีอ่ะ
perfect
เอามาพูดถึงเนื้อเรื่องของ MV เมื่อกี้หน่อย
ใช่
เออ
อ่ะเอาคร่าวๆก็น่าจะเป็นอารมณ์แบบว่าส่งเพื่อนเนี่ยที่เป็นเหมือนแบบเหมือนจะปล้นธนาคารหรือปล้น
อ่าฮะ
อาคารปล้น
อะไรเนี่ย
เป็น
อะไร
ก็คือ
สายลับ
เป็น
เป็น
ป่ะอ่าฮะ
สายลับ
อย่างอาร์ไอใช่ไหมก็แบบว่าเหมือนไปหลอกล่อ
อ่า ไปกับ
อ่า
ผู้ชายคนนั้น
เออ เออกับผู้ชายคนนั้น
เออ
แบบไปล้วงความลับอะไรอย่างนี้อ่าฮะ
อะไรอย่างนี้ เออเพื่อนก็จะแบบว่าอยู่ในรถคอยแบบบอกเหมือนสถานการณ์
เออยังไงยังไงอะไรอย่างงี้ชอบจังหวะที่เขานั่งบนรถอ่ะ
อะไรอย่างนี้เออเสร็จ เออ
ผู้ชายจะมาจับขาเขาเขาว่า
แล้วก็อันนั้น
เออทัดหู
ไม่จับมือเขา
แต่ว่าเก็บนะตรงนี้คือเหมือนเก็บมีดหรือปืนอะไรสักอย่าง
เออสักอย่างเหน็บเอาไว้
เออ
<laughs> เออ
เหมือนถ้าเกิดว่ากล้าหือใช่ไหมแทงเลย
อ่า
เออ
ยิงเลยอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> แทงเลย
ใช่มันทำให้รู้ไงว่าแบบเออฉันแบบว่ามาเป็น spy นะอะไรอย่างนี้
อ่าฮะ
ฉันแบบว่ามาดีมาแบบป้องกันตัวเองดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปจบที่แบบภารกิจแบบ
เออ อืม อ่า
เข้าไปเอาเงินในตู้เซฟ
เอาเงินเอาเพชร
อารมณ์แบบว่าเหมือนแบบ
ที่ไกลๆ
อือหือ
เอาเพชร
สาวๆแบบวัยเปรี้ยวซ่าอะไรอย่างนี้เออ
ใช่
นี่ไง bring bring bring
เออ
บริงบริง
bring มันเป็นตัวแทนพวกแบบว่าพวกอะไรเพชรพลอยอะไรลงอะไรยิบ
เออ เออ
วิงวิงวิงไง
ระยับอ่ะ
ริงริงริง
วิงวิงบิงบิง
เออวิงวิงมันก็แบบเป็นสิ่งที่แบบเหมือนเราตาล่อใจ
เออ
ใช
ให้เราแบบอยากเข้าไปสัมผัสอยากเข้าไปเอามาไปครอบครองประมาณเนี้ย
เออ่ อืม อืม
อือหือ
ซึ่งแบบเออดีนะดี MV ดีอาจจะไม่ได้แบบว่าโอ้โหดูเหมือน MV เพลงแรกขนาดนั้นแต่มันดูมีความแบบเป็น
อ่า
story ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใดๆล้วนแบบว่าคุณภาพเนาะทั้งเรื่องร้องเต้นแรปแล้วก็การเต้นเออก็พูดแล้ว
อืม
เล่นไปแล้ว
เต้นไปแล้วเอออะไรอย่างงี้มันก็
มันมาครบ
เออมันมาครบมันก็เลยแบบเมื่อกี้เรายังพูดเลยบอกว่าจบแล้วเหรออยากดู
อืม
ใช่มันเพลินมาก
อีก
ใช่เพลินเพลิน
เลย
เออ
เพลิน
เรารู้สึกว่าทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันแบบอยากดูอีกอยากดูอีกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็นั่นแหละอยากดูอีกเหรอ
เออ ก็เปิดวนใหม่สิ
ก็เปิดวนใหม่
วนไปค่ะ
<laughs> พอได้ยินท่อนบิงบริงบริงวิงวิ่
ใช
อ่า
งวิ่งหลอนเข้าหูเงี้ยไปตลอดเลยซึ่งโอ้ดีเดี๋ยวรอดูขึ้น stage T-pop Stage
อ่า
อืม
ว่าต้องปัวแน่นอน
ใช่แล้วก็โหวตให้น้องๆกันด้วย
เออเลยบอกน้องๆได้แบบได้รางวัลได้ชาร์จใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
อันดับหนึ่ง
ใช่ชื่อชา
ใช่
of chart
นอกจากเพลงนี้ก็มีเพลงในอัลบั้มอีกที่ให้ทุกคนไปติดตามฟังกันได้เพราะเห็นว่ามีอีกหลายเพลงเลยที่
ของชาร์ตนี้ อ่า
อืมฮึ
แบบว่าเพราะแล้วก็น่าสนใจมีแต่ว่าเออแต่เรายังจำชื่อเพลงได้ไม่หมดในนั้นเอออะไรอย่างนี้
อยากฟังเพลงช้าน้องๆอ่ะ มีใช่ไหม เออ เพลงช้าต้องพอมากแน่เลยเพราะน้องร้องเพลงกันเก่งอยู่แล้วเคยได้ยินตอนน้องร้องสดด้วย
อืม ใช่ อืม
คือร้องสดกันดีมากมากแบบ
อืม ให้เลยอ่ะเออ
เป็นวงให้เลยอ่ะเป็นวงที่แบบ
วงเขา คุณภาพจริงๆ
ใช่
ของจริงอ่ะของจริงจริงๆแบบเป็นการยกระดับ
ใช่
T-pop ไปอีกขั้นหนึ่ง
อืม
อือฮึ
ซึ่งแบบดี
เป็นการสร้างมาตรฐานเออ
ใช่
ซึ่งนั่นแหละวงแบบใหม่ๆที่มาก็จะได้แบบเห็นว่าต้อง
อ่า
ทำแบบว่าให้ได้ประมาณนี้
อือฮึ
เออ
ซึ่งมันก็จะแบบว่าพอชาวต่างชาติเห็นก็จะรู้สึกว่าโอ้ T-pop บ้านเราแบบ
โอ้ T-pop บ้านเราแบบ
ใช่
ไปไกลแล้วเด้อคือแบบดีดี
ดีๆเยอะนะอะไรอย่างงี้เออ
นะครับก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ 7สาววง
ครับ
4EVE
อีฟครับ
กับเพลง Like a Blink ด้วยนะครับผมโอเคนี่ก็จบแล้วนะผมสำหรับ
ดี
Reaction MV เพลงนี้นะครับผมก่อนจากกันไปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ครับ
Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ฝากแท็ก IPOND TV ใน Twitter ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนขอตัวไปแกะท่าเต้นก่อน bling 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 เดี๋ยวว่าไปนั่งเต้นลง TikTok อีกทีหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
นะครับผมโอเควันนี้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ